ไม่มีล็อกเครื่องหรอ
กระต่ายอยู่ล่าง แถวบ้านใหญ่
โอ้โหหายดิอย่างนี้
โอ้ย
เออ
แย่ว่ะพี่ แย่มากมากที่สุด
ไม้เปล่า
เกือบถึงแล้วพี่ไม่ถึง
ไม่
เฮ้ยถึงสองได้ฝั่งพี่เอก
ไม่ทันนะดิ
ไม่ใช่ผมวิ่ง
อุ้ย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 
จะหลุดนะเนี่ย
อะไรวะลีเจียนเหรอ
เอาหนึ่งนะ 40 40 40ไม่มี50 50 50 60
สามสี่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 
70 80 90วิ่งไปเจอแม่งแบบจ้าเอ๋
กูซัดแค่นั้น แล้วกูส่องให้บอด อยู่ล่างกลาง
นะครับ
แล้วกูนิ่ง เพราะกูกลับมาพับ ถือไม้ไว้
ดูที่ภาษาดูที่ภาษา
เฮ้ยทิ้ง เอาไปทำอะไรวะเลือกเครื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยยัดมาแล้วไม่มีความท้าทาย ไม่มีความท้าทาย ไอ้เหี้ย ไม่มีความท้าทายอะไรเกิดขึ้นกูเข้าซอกปั๊บกูแอบปุ๊บ กูส่องปั๊บ เหมือนมีชื่อไม้ไหวเปล่าวะ โอ้โหไม้ไม่มีวะ โอ้โหกันโยกเลยสัตว์จันนี้ สวัสดีครับ แขวนหนึ่งแขวนสอง นั่งปั่นกันอย่างขมักเขม้น
เฮ้ยเหี้ยอยู่กู
เข้ามาคอมเมนต์
เครื่อง
ไหนวะพี่อยู่ไหน
ไม่มีใครสามารถมาช่วยกูได้สักคนขวาล่าง
เดี๋ยว
ไล่เตย่าไปขวาบนไล่เตย่าไปขวาบน
ทิ้งกลับไปกลับไป กลับไปกลับไปกลับไป
กลับมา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 
ได้เดี๋ยวไปดึงนะ
อยู่ใต้บ้านใต้บ้านสองคน
นี่มันนอตอตัวจริงด้วยว่ะหัวนี้
อะไรวะ
เนี่ยหัวนี้หัวเดียว
กูวะสวยเตย่าสวยหลบสวยหลบสวยเตย่าหลบสวยเตย่าหลบสวยเตย่าหลบสวย สวยเตย่าไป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 
ปั๊ม
ถึงหนังปังชี่โยโก้ แล้วกูวน อย่างไม่คิด แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ ดูกู แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบโอ้ยไอ้เหี้ยกูใช้มันดึงหลังไอ้สัส แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ ดู โอ้โหกูเสียดายแล้วถ้ากูมี3%กับโอ้โหไอ้นี่ตาย ตรงนี้แหละไม่ต้องตายตรงไหนหรอก
อะไรพี่อุ่นรอผม
โอ้ยเฮ้ย แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ เฮ้ยขวาล่างเว้ยโอ้โห
บล็อกเลยบล็อกเลยฮิวเลยบล็อกเลยฮิวเลย
ปั่นได้ตรงนี้เลยสามคน
หัวเอ้ย โอ้โหเฮ้ยลุงพิวลุงพิวหน่อยลุง
แล้วลอกแล้วลอกแล้ว
ปั่นได้ตรงนี้เลยสามคน
หัวเอ้ย
แล้วลอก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 
ลุงพิวหน่อยลุงพิวหน่อยปูนมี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 ปูนลุงพิวหน่อยลุงพิวหน่อยสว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 ยเฮียสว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 ยยอสวย
คนนู้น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 
หิวหน่อยหิวหน่อยเราต่อหิวหน่อย
มาถึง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 
ได้ ได้ตะลุกได้ ตะลุกได้ตะลุกได้ตะลุกได้
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เราต่อฝั่งนี้เราต่อฝั่งนี้
เอ
โอ้ยเราต่อ
อกูปั่นกูปั่นกูปั่นปั่น
ปั่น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 
ปั่นเลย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 
ปั่นปั่นดึงคอดึงคอ
ปั่นกูปั่น เอาตรงนี้
ปุ๊บปุ๊บ
สวยสวยสวยผมปั่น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 
สวยสวยกูปั่นกูปั่น
ปั่นเลยแอบ
จนติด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 
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้เฮ้ยหนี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 
จนดึงดึง
เอ้ย
หนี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 ปั่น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 
ปั่นปั่นปั่น
ปั่นเดียวปั่นเดียว
ปั่น ปั่น
ปั่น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 
ปั่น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 50แล้ว50แล้ว ปั่นปั่น
เฮ้ยอาจารย์
ป่วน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 
เออปั่นปั่น
ป่วน
โดนแอบ
ป่วน
มีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มีไม่มีมีแค่สองคน
อะไรครบนี่ครบครบ
เฮ้ยช่วยด้วย
เวก วิ่งวิ่งวิ่งปั่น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 
ปั่นกูปั่น กูไม่ปล่อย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 
หลบหนึ่งทีหลบหนึ่งที
กูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อย
เฮ้ยกูยังไม่เชื่อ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 พวกมึงปั่นไปพวกมันไป
กูไม่ปล่อย
ปั่นไปพวกมันไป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 
ไม่ ผมลุกดึงได้ดึงได้ดึงได้เสียยาเสียยาแข็ง
ช่วยแล้วกูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
เฮ้ยมันดึงกู
ดึง ไปปั่นมาปั่น มาปั่นผมลุกมันผมลุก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 
ลุกได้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 
ปั่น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  ปั่นปั่น ผมลุกก็ปั่นผมลุกก็ปั่นลุกก็ปั่นลุกก็ปั่นดึงดึงพี่เอกดึงดึงสวยเครื่องติดแล้วนะเครื่องติดนะเครื่องติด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 
ไอ้ยอนไปฉายกูหมด ไอ้ยังกูด้วย ยังกูด้วย
ผมเปิดประตูผมเปิดประตูพี่ขอไปก่อน มันมาประตูมันมาทำอะไรเนี่ย ผมจ่าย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 
เฮ้ย
วิ่งวิ่งออกมาก่อน ผมกลับไปเปิดผมกลับไปเปิด
เฮ้ยมันมีขวานมันมีขวาน
หวานหมดหวานหมด ผม
ขวาน
ลุมหิวหน่อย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 เปิดมีเออมีปูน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 ลุมหิวหน่อยลุมหิวหน่อยสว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 ยเยี่ยสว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 ยย้อนสวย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  อยู่หน่อยอยู่หน่อยเราต่ออยู่หน่อยอยู่หน่อยข้างหลังเราต่ออยู่ข้างหลังหน่อย
ลุกได้ลุกได้ ลุกได้ตลุกได้ตลุกได้
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เราต่อฝั่งนี้เราต่อฝั่งนี้โอ้ยเราต่อ
ปั่นปั่นปั่น
ปั่นเลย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 เออไปปุ๊บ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 สองแล้วสองแล้วปั่นเลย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 กูแอบกูแอบปั่นเลยปั่นเลยปั่นได้กูปั่นได้กูปั่นได้เฮ้ยหนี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 ปั่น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  ปั่นเดียวปั่นเดียว ปั่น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  ปั่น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 
ปั่นปั่น50แล้ว50แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหาคน
ปวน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  ปวน
มีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มี
อะไรครบนี่ครบครบ
เฮ้ยเฮ้ยกูด้วยเฮ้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 ยกูลุกแล้ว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 
กูไม่ปล่อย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 
กูไม่ช่วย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 พวกมึงปั่นไปพวกมึงปั่นไปพวกมึงปั่นไป ปั่นไปพวกมึงปั่นไปปั่นไปปั่นไปปั่นเออกูช่วยแล้ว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 
ระยะแข็ง
เออไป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 
เฮ้ยปั่นนี่ปั่นนี่
ลุกลุกได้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 ปั่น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 เฮ้ยเฮ้ยปั่นปั่น เอาลุกขึ้นมาปั่นลุกขึ้นมาปั่นปั่นปั่นลุกขึ้นมาปั่นลุกขึ้มาปั่นลุก
ดึงดึงพี่เอกดึง
ปั่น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 เออติดเลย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  ติดเลยไอ้ยอนมาใหญ่กูหมด ไอ้ยังกูด้วย ยังกูด้วย
ผมเปิดประตูผมเปิดประตูพี่ขอไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมาประตูมันมาทำอะไรเนี่ย ผมจ่าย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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิมาอยู่ดิ
ออกมาก่อน ผมกลับไปเปิดผมกลับ
ปนหน่อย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 กูรู้
ขวานหมด
อยู่กันอยู่กัน
โอ้ยโอ้ย
ขวานหมด เฮ้ยมันเติมแล้วมันเติมแล้ว
รีบรีบกูรีบกูรีบกูน้ำตาไหลเลยเฮีย สวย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  สวยสวยสวยใครจะล้มใครจะล้มวะน่ะออกดิรออะไร
ไปดิเลย
หนีหนีหนี ออกได้ออกได้กูแลกเลือดแล้ว
ไอ้เหี้ยปวดท้อง
กูโคตรเหนื่อยเลยเฮีย
แข็งตั้งแต่เครื่อง 0% โอ้โหเครื่องติด
น้ำตากูไหล โอ้ยเนี่ย
เอ้ยไอ้นี่พี่เอก ที่ได้คลิปพี่เอกไหมเหรอ
ไอ้คนเวียดนาม
ใช่
มัน stream เหรอ มัน ไหนวะ
ไม่ใช่ที่มันมาเม้นไอเนี่ย ไอ้คลิปพี่เอกอะที่มันบอกว่าจีจีอะไรไม่ใช่เหรอ
ที่บอกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่อะเหรอ
เออ
ใช่เหรอไอ้เซียพิมพ์เนี่ยเซียพิมพ์เนี่ยว่ากูเอง ใช่ใช่ใช่เคยเจอครับวันนี้ เขาไปยังวะ
ใช่ป่าวะ โอ้ยปวดท้องเลยช็อต
กูเหนื่อยมากนะเกมเนี้ยกูบอกเลยโคตรเหนื่อย นี่ประเด็นคือแข่งตั้งแต่เครื่อง 0% น่ะ ไอ้เหี้ยเล่าจนเสร็จอ่ะคิดสภาพดิ ไอ้เหี้ย โอ้เกินไป